สำหรับข้อ 7 นะคะ ก็จะเป็นเศษส่วนลบอยู่กับจำนวนเต็มนะคะ ดังนั้นเนี่ยมีอีกวิธีหนึ่งนะคะที่เราสามารถที่จะหาผลลัพธ์ได้นะคะ ก็คือว่าให้เรารู้ไว้ว่าจำนวนเต็มทุกจำนวนนะคะ จะมีส่วนเป็น 1 เสมอนะคะ ดังนั้นครูจันก็จะใส่ตัวส่วนเอาไว้เลยนะคะ จากนั้นนะคะครูจันก็จะใช้วิธีการคูณไขว้นะคะ คูณไขว้ก็ได้ หรือว่าเราจะใช้วิธีการทำให้ตัวส่วนเท่ากัน โดยทำให้ส่วนที่เป็น 1 เนี่ยเท่ากับ 4 โดยการนำ4ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็ได้ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เท่ากับเศษ 21 นะคะ ส่วนด้วย 4 ลบด้วยนะคะ เศษ 3 ส่วน 1 เราจะทำให้ตัวส่วนเท่ากันใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็นำ4ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนแบบนี้ค่ะ ก็จะเท่ากับ เศษ 21 นะคะ ส่วนด้วย 4 ลบด้วย 3 4 เป็น 12 นะคะ ส่วนด้วย1คูณ4ได้ 4 ค่ะ ดังนั้น 21 ลบ 12 นะคะ เท่ากับ 9 ตัวส่วนตัวเดิมนะคะ ก็คือ 4 ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เห็นไหมว่าเป็นเศษเกิน เราต้องเปลี่ยนเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ ดังนั้นเนี่ย ก็มาพิจารณาว่า 4 คูณอะไรไม่เกิน 9 4 2 เป็น 8 นะคะ ดังนั้นจำนวนเต็มคือ 2 4 2 เป็น 8 แล้วนำตัวเศษมาลบกับ 8 นะคะ 9 ลบ 8 เหลือ 1 ค่ะ ส่วนด้วย 4 ค่ะ ก็เสร็จสมบูรณ์ค่ะ สำหรับข้อนี้ก็เลยตอบจำนวน 2 เศษ1ส่วน 4 นั่นเองค่ะ